ครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคน ครับ สำหรับคลิปนี้ทั้งช่องบ่าวแหลมพารวยจะพาพี่น้องมาติดตามลาวพัฒนาครับผม ครับ สำหรับเลขลาวพัฒนาครับพี่น้อง ครับ กะหลุดแบบน่าเสียดายเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม ครับ แต้มเดียวครับผม ครับ ถ้าเลือกฟันห้าเนาะครับเนาะ ครับ บ่าวแหลมก็มีสูตรที่เลขสี่คู่เหมือนกันครับพี่น้อง แต่เข้า 51 52 เลยครับ เสียดายเนาะครับเนาะ ครับ บ่าวแหลมเห็นยามใดก็ โอ้ย เสียดายแทนพี่น้อง FC ครับ สำหรับหวยลาวเนาะครับเนาะ ได้ออกไปแล้วครับพี่น้องครับ เลขลาวครับผม ครับ ผลของหวยลาว บนออก 215 ครับผม ล่างออก 52 เนาะครับเนาะ ครับ ถ้าวิ่งห้ามาบนมาล่างครับผม ครับ เข้าบนล่างพร้อมครับผม เห็นยามใดก็เสียดายครับ อ่ะ มาตามกันต่อครับพี่น้องครับ คำนวณเลขเพิ่งแล้วเนาะครับเนาะ ครับ งวดนี้มีโอกาสครับพี่น้องครับ เข้ามากดติดตาม เข้ามาพิจารณาแก้มือกันครับพี่น้อง FC ครับ บ่าวแหลมจะพาพี่พาน้องครับผมไปติดตามเนาะครับเนาะ ครับ คือคำนวณมาครับ ครับพี่น้องครับ คำนวณถือว่าครับ พอสมควรเลยแหละครับ กะย้อนมันหลุดเลยพี่น้อง เพราะว่าก็เลยต้องหาสูตรที่เทียบเคียงเยอะแน่จักหน่อยครับผม บ่อยากให้หลุดอีก อ่ะ บ่าวแหลมก็ต้องขอกราบประทานอภัยเนาะครับเนาะ ครับ กับพี่น้อง FC กันทุกผู้ทุกคน ครับ เห็นพี่น้อง FC ครับผม หลายท่านครับผม ครับ กะอยากได้เบอร์หมายเลขบัญชีครับพี่น้อง อันนี้นี่ ID Line แอดมาเด้อพี่น้อง บ่าวแหลมจะเอาให้เนาะครับเนาะ ครับ สำหรับหมายเลขบัญชี ขออนุญาตครับผม ครับ เขียนไว้ให้เบิ่งแป๊บหนึ่งครับพี่น้อง แล้วบ่าวแหลมก็จะลบออกนะครับเนาะ ครับ ครับ สำหรับครับผม ครับ โดยส่วนตัวกะรอให้พี่น้องโชคหมานกันก่อนเนาะครับเนาะ วันพุธเด้อพี่น้องครับ คือวันจันทร์กะเป็นวันสำคัญเนาะครับเนาะ ครับ กะเลื่อนไปเป็นวันพุธครับผม จากมื้อนี้ไปถึงมื้อนั้น อีกหลายมื้อครับ บ่าวแหลมก็จะพยายามคำนวณครับผม ครับ ได้บทสรุปแบบใดก็จะมาลงคลิปให้พี่ให้น้องครับ สรุป เพราะว่าระยะเวลาถ้ามันยาวต้องสรุปครับผม เพราะว่าพี่น้อง FC จะรู้สึกว่าหวยยังอยู่ตัวเดิมบ่เนาะครับเนาะ ครับ เพราะว่าเว้านำอาจารย์นักคิดนักคำนวณเนี่ยคือ ครับ เฮาก็สิพิจารณาครับผม คำนวณกันอยู่ตลอด ครับ สำหรับหมายเลขบัญชีครับผม ของกสิกรเด้อพี่น้องครับ สำหรับผู้อยากเฮ็ดบุญครับผม ครับ บ่าวแหลมก็อยากให้แอดไลน์พู้นแหละครับ แอดไลน์ นี่ไอดีไลน์ครับ แล้วส่งสลิปมานำครับผม ครับ เฮ็ดบุญกะบ่าวแหลมจะได้รู้เนาะครับเนาะ ครับ กะพยายามครับผม ครับ ยอดใดที่เอฟซีโอนให้ค่าน้ำชากาแฟครับผม บ่าวแหลมก็จะดึงออกครับผม ครับ ยอดใดที่พี่น้องเอฟซี คือบ่าวแหลมรู้อยู่แล้ว เพราะว่าลงเลขอยู่ตลอดครับผม ครับ ตัวใดพี่น้องเอฟซีเพิ่นให้ เพิ่นสิส่งสลิปให้ตลอดครับผม บ่มีบ่มีสลิปครับผม เอาครับ หมายเลขบัญชีของบ่าวแหลม 106 37 88119 ครับ ชื่อบัญชีเด้อพี่น้อง สมมาตร มะลิวัลย์ ครับ กะเบิ่งตามนี้ ว่าแต่มันถูกตามนี้ครับผม ครับ อ่ะ ขอบคุณ ขอบคุณครับผม แคปหน้าจอกันเอาไว้ก่อนพี่น้อง ครับ เห็นพี่น้องเอฟซีเนาะครับเนาะ ครับ ถามเข้ามาใต้คอมเมนต์ กะย้านมันผิดเพิ่นเนาะครับเนาะ กะบ่กล้าครับผม พิมพ์ลงให้ใต้คอมเมนต์ครับ ก็ต้องขอกราบประทานอภัยพี่น้องกัน อ่ะ มาตามกันต่อครับพี่น้อง กับหวยลาวพัฒนา งวดนี้ลงให้หน่อยคู่ครับพี่น้อง ครับ บ่าวแหลมให้เพียงสามคู่ สามหางเนาะครับเนาะ ครับ เลขนี่ครับพี่น้อง ตามที่คำนวณมานี่ เห็นหลายอาจารย์หลายสำนักครับพี่น้อง 40 50 คู่ก็บ่เข้าครับ คันแม่นบ่าวแหลมลงหลายครับ บ่เอาหลายเท่าเขาเจ้าดอก หกคู่นี่ก็ครับ เข้าครับพี่น้อง เพราะว่าตัวเลขนี่ที่มื้อนี้เอฟซีในกลุ่มกะหมานกันอยู่พี่น้องครับ เพราะว่าบ่าวแหลมเนาะครับเนาะ ฟันลงในกลุ่มก็คือ 75 76 ครับผม เลข 7 บ่าวแหลมกับเลข 1 เป็นตัวเดียวกัน พี่น้องเอฟซีเพิ่นก็เลยกลับครับพี่น้องครับ กลับเอาเลข 7 เป็นเลข 1 มันเลยได้ 15 แล้วก็ 16 เนาะครับเนาะ ครับ สำหรับหวยลาวพัฒนาครับผม ครับ ในงวดที่จะถึงกันครับพี่น้อง วันพุธที่ 12 ครับผม ครับ มีเวลาอีกหลายมื้อครับพี่น้องที่จะคำนวณเนาะครับเนาะ ตัวเลขแนวทางครับผม มาฝากพี่ตอนน้องกัน ครับ วันพุธที่ 12 ครับพี่น้อง ครับ เพราะว่าวันจันทร์นี่เป็นวันสำคัญ ครับ มาเบิ่งชุดวินกันครับผม ครับ สำหรับชุดวินครับผม 40 85 ครับ นี่คือชุดวินครับผม ครับ พิจารณากันเบิ่ง ครับ สำหรับบนล่างวิ่งรูดครับพี่น้อง วิ่ง 5 ครับผม ตัวฟันนี่สำคัญเลยพี่น้องครับ ตัวฟันสำคัญเนาะครับเนาะ ครับ พี่น้องอย่าพลาดเด้อครับผม 58 ครับ สำหรับครับผม ตัวกันตัวรองครับผม ครับ ครับ สองหางครับพี่น้อง ครับ 59 50 นะครับเนาะ เร่งเวลานิดหนึ่ง เพราะว่าเสียงฝนตกครับพี่น้องครับ ย่านตกแฮงเนาะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวเสียงดังรบกวนพี่น้อง FC บ่ได้ยินเสียงบ่าวแหลมอีก ครับ สำหรับครับผมเลข 3 ตัวครับพี่น้อง 048 058 059 ครับ แก้มือกันครับพี่น้องครับ กับหวยลาวพัฒนาครับผม ครับ สำหรับตัวเลข สำหรับแนวทางเนาะครับเนาะ ฝากพี่ฝากน้อง FC ทุกคู่ทุกคนที่กำลังติดตามรับชม พิจารณากันเบิ่งครับผม ครับ ขออนุญาตเนาะครับเนาะ ครับ คำเตือนนิดหนึ่งครับผม ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางครับผม ครับ ขอให้พี่น้องใช้วิจารณญาณในการติดตามรับชมตัวเลขกันเด้อพี่น้องครับ จะบ่ได้พลาดเนาะครับเนาะ ครับ พี่น้องจะได้ปลอดภัยกัน ครับ สำหรับครับผมตัวเลขแนวทางในงวดที่ผ่านมาก็ต้องขอกราบประทานอภัยพี่น้อง FC กันอีกรอบครับผม ครับ บ่าวแหลมเนาะครับเนาะ ครับ งวดนี้ครับผมจะพาพี่พาน้องครับผม มาเบิ่งกันอีกเนาะครับเนาะ ครับ กับหวยลาวครับ คันสิเว้าชัดคักหลายก็สิผิดเพิ่นอีกครับพี่น้องครับ ก็ต้องระมัดระวัง พี่น้องเข้าใจบ่าวแหลมนำเด้อครับผม ครับ เพราะว่าบางอย่างครับเนาะ เฮาเว้าแบบว่าชัดเจนหลายครับ ก็บ่ได้ครับ ก็ต้องขอประทานอภัยพี่น้องนำครับ ก็พิจารณาเอาเลยครับพี่น้องครับ เพราะว่าตัวเลขบ่าวแหลมให้มาหน่อยอีหลีครับผม ครับ สำหรับตัวที่ควรเด่นควรเน้นนะครับเนาะครับ กะ 58 แล้วพี่น้อง ตัวฟันให้เลยครับผม ครับ พี่น้องสังเกตเบิ่งดีๆครับ อยู่ในชุดวินจะมี 40 นำครับ ถ้าผู้ใดอยากกันนะครับเนาะครับ ก็กันเอาไว้ครับ สำหรับครับผม ครับ ส่วนตัวบ่าวแหลมกะจัดมาแบบใดกะพิจารณาแบบนั้นเลยครับพี่น้องครับ คือวิเคราะห์มาคักแล้วครับผม ครับ ก็ขอบคุญขอบคุณครับ สำหรับพี่น้องที่มาติดตามรับชม สำหรับคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ครับผม บ่าวแหลมขอกราบประทานอภัยอีกรอบครับผม งวดนี้มาแก้มือกันครับพี่น้องครับ สำหรับงวดนี้เนาะครับเนาะ บ่าวแหลมก็ขออำนวยอวยพรให้พี่น้องโชคหมาน ให้ร่ำรวยครับผม สุขภาพแข็งแรงครับ บ่ต้องเสียใจครับพี่น้องครับ บ่าวแหลมกะเต็มที่คือกันกับพี่น้อง FC ครับผมครับ ก็ให้พี่น้อง FC นี่กะครับ เชื่อมั่นเนาะครับเนาะครับ กับบ่าวแหลมครับผมครับ คือสัญญากับพี่น้องเอาไว้ตั้งแต่แรกก็แล้วว่าครับ การคำนวณเนี่ยคือบ่ได้ลดละครับผม ที่จะคิดเนาะครับเนาะ หาสูตรต่างๆขึ้นมาเพื่อที่จะครับผม จริงๆนะเลขที่คำนวณไว้มีเข้าครับพี่น้อง เลขเพียงสี่คู่แค่นั้นครับผม บนล่างเลยครับผม ครับ ก็คือสูตรนี่บ่าวแหลมจะเฮ็ดหาเลขวิ่งก่อน แม่นๆก่อนครับ คือเลขวิ่งนี่ถ้าแม่นแล้วนี่เฮาค่อยมาหาตัวประกบครับ ซึ่งเลขนี่ถ้าเกินสามตัวสี่ตัวมันยังไงก็ครับผม ตัวประกบมันมีโอกาสติดอยู่แล้วครับผม ครับ เหมือนมื้อนี้แหละพี่น้องครับ นี่คือหลายสูตรครับพี่น้อง คำนวณออกมากลั่นกรองออกมาให้พี่น้องครับ เอาแต่หัวกะทิมาให้เลยครับผม เอาครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม กะค่ำคืนนี้ก็ขอให้พี่น้อง FC บ่าวแหลมทุกผู้ทุกคนนอนหลับฝันดีครับผม ครับ เพิ่นว่านอนหลับไก่ได้เงินหมื่น นอนตื่นไก่ได้เงินแสนเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแหลมพารวยขอลาพี่น้องไปก่อน ขอบคุณขอบคุณทุกผู้ทุกคนครับผมที่เข้ามาติดตามรับชม ขอให้พี่น้องปังๆ ตามกันต่อกับวันพุธที่ 12 มีนาคม 2568 ลาวพัฒนา บ่าวแหลมพารวย สำหรับบ่าวแหลมขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม